สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกับ 2 minutes with in learn บทเรียนง่ายๆ สบายๆ ภายใน 2 นาที
Audio Jungle. Audio Jungle.
แล้วเรามาพบกันต่อในส่วนประกอบพื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ส่วนประกอบพื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ก็จะมีลักษณะคล้ายกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นั่นก็คือมี 5 ส่วนประกอบพื้นฐาน นั่นก็คือ yoke สเตเตอร์โรเตอร์ คอมมิวเตอร์ และแปรงถ่าน เรามาดูที่ yoke หรือว่าโครงกันก่อน ตัว yoke นะครับก็จะมีหน้าที่หลักๆ ก็คือป้องกันอันตรายจากภายนอก แล้วก็ยึดส่วนที่อยู่กับที่เนี่ยให้อยู่นิ่งๆ ต่อมาสเตเตอร์ สเตเตอร์นะครับก็เป็นส่วนที่อยู่กับที่ ซึ่งในสเตเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยชิ้นส่วน 2 ชิ้นก็คือตัว polar shoe หรือว่าขั้วแม่เหล็ก แล้วก็ field coil หรือว่าขดลวดสนามแม่เหล็กนั่นเอง โดยเจ้าสเตเตอร์นะครับก็จะมีหน้าที่หลักๆ ในการสร้างสนามแม่เหล็ก หรือพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนเหล็กธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นแม่เหล็กนั่นเอง ต่อมาโรเตอร์ โรเตอร์เนี่ยอาจจะต้องแยกชนิดว่าเป็นมอเตอร์หรือว่า generator ถ้าเป็นมอเตอร์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนเหล็กเนี่ยให้กลายเป็นแม่เหล็ก แต่ถ้าเป็น generator เมื่อไหร่ก็จะมีหน้าที่ในการสร้างพลังงานไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ดังนั้นโรเตอร์จึงมีหน้าที่ในการเปลี่ยนเหล็กให้กลายเป็นแม่เหล็ก ตัวที่ 4 commutator commutator ในเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักๆ ในการเปลี่ยนแปลงกระแส ถ้าเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับก็จะเปลี่ยนกระแสสลับให้เป็นกระแสตรง แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ก็คือจะรับกระแสตรงเข้ามาแล้วเปลี่ยนมาให้เป็นกระแสสลับเพื่อให้มอเตอร์ทำงานนั่นเอง ตัวสุดท้ายแปรงถ่าน แปรงถ่านเนี่ยจะมีหน้าที่หลักๆ ในการรับส่งพลังงานจากภายนอกและภายใน ซึ่งแปรงถ่านเนี่ยก็เปรียบเสมือนสะพานนั่นเอง ถ้าเป็น generator เนี่ยก็จะเอานำพลังงานภายในเนี่ยออกไปข้างนอก แต่ถ้าเป็นมอเตอร์นะครับก็จะรับพลังงานจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในเพื่อจ่ายให้มอเตอร์ทำงาน และนี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆ พื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.